ซองสีน้ำตาลมีเขียนอะไรหรือปะ
เขียนว่าอะไรไม่รู้เลย
ไหนหน่อยไหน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 
โชคดีนะที่อยู่ยังไม่แกะเสร็จอ่ะ
ไหนเขาบอกว่ารางวัลคนเก่งสำหรับอะไรมันอี ไหนนะไหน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 อย่าเพิ่งฉีกดิสำหรับอะไรความตั้งใจ ทำชีวิตเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่ค่อยได้ทำเลย <laughs> ชีตเลขหนูได้ทำบ้างป่ะ
ฮะ
ชีตเลขอ่ะ
ชีตเลขอ่ะ
เออได้ทำบ้างป่ะ ทำไหม
ไม่รู้นะจำไม่ได้อ่ะ
นี่ ดูคำตอบ
อะไรเนี่ยพิกซาร์เหรอ
อีกแล้วเหรอ เละเทะ
อะไรอ่ะ
จะรู้ไหมอ่ะ
ขอดูหน่อยเถอะ โอ้โห
อะไรจะออกอาการขนาดนี้ ไหนขอดูดิคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้นะ
ไหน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 
นี่แหละ
เจ้าช่วย น่ากลัวมากเลยอ่ะของขวัญนะ <laughs> แล้วฉันชื่อจะอ่านไหมเนี่ยจะท่องไหมเนี่ย verb ภาษาอังกฤษอ่ะ โอเคป่ะ
ฮะ
ชอบไหม
ก็ไม่รู้นะรู้สึกมันจะเป็นหนังสือยังไงไม่รู้เลย
ประมาณนั้นแหละชอบไหม เป็นภาษาอังกฤษคำศัพท์
ก็ชอบอยู่ดีแต่อันนี้ อุ้ยเหมือนกับสีเลย
โอ้ตายตาย โอเคโอเคไหนเราเปิดดูดิ เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขียนชื่อหนูไหมด้วยอ่ะ
ไหนไหนชื่อชิว
นี่ไงอ่ะ
ไหน ไหนไหนชุนเจียว
โอ้โห เหมือนกับในกระเป๋าเป้หนูเลยอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย เขาเขียนว่าอะไร happy อะไร
Happy Happy
Happy New Year ป่ะ
เปล่า Happy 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 Birthday อ่ะ Watching you love a good and running
หมุนอะไรวะไหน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 ขอดูหน่อยดิเขาเขียนว่าอะไรนะ
แล้วเนี่ย
Wishing you have a good health
ไม่ใช่ข้างล่าง
ข้างล่างภาษาไทยอ่านไม่ออกเป็นเด็กดีนะเจ้าตัวเล็กเขาบอกว่าจุนชิวเป็นตัวเล็กจุนชิวตัวเล็กหรือเปล่า
ไม่ได้ตัวเล็ก
จุนชิวตัวใหญ่เหรอ
ดูนะ เห็นไหมหน้าใหญ่ตัวยาวด้วย
ตัวยาวอย่างเดียวไม่เห็นอ้วนเลย จะแกะหรือยัง
จะแกะนะ อุ๊ย
ต้องออกอาการขนาดนี้ เบาๆดิวไกลเกือบบาดมือ
อะไรเนี่ย
จะไปรู้เหรอ ไม่ดี
อะไรครับร้อนเหรอ
ไม่รู้แส
อ้า
ว่าจิกโกหัวหิน อะไรอ่ะ
เย้ย
คืออะไร ต้องโยนทิ้งแบบนี้คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ให้แบบนี้ดูอ่ะ
อุ้ยมัน เหมือนกับแผ่นซีดีเลย
ไหนดูสิ
อะคาสองนี่นะ
ค่ะสอง
เลโก้ด้วยอ่ะดูหน้าสิ
เลโก้ก็ว่าขี้เกียจเก็บวะ อันไหนเปิดดูสิ
คิดว่าสีสักอีก เสียงเหมือนกับสีเลยเนาะ
ชอบสีเหรอ
หนูว่าชอบอันนี้มากกว่านะ
ชอบอันนี้มากกว่าชอบมากกว่า ดีนะว่าไม่ได้ห่อของขวัญห่อกระดาษสวยๆมาเละมากเลยเวลาหนูแกะดูเด็ ซากทั้งนั้นเลยเนี่ย
เฮ้ยใช่อะไม่
ซากกระดาษอ่ะ
ใช่ยาไม่ได้ขอสวยๆมาด้วยอีก
ห่อสวยก็เละอ่ะ โอ้เฮ้ยคุณคิว มันเป็นซากอะเนี่ยซากกระดาษเนี่ย
เต็มโต๊ะเลย
แล้วใครจะเก็บ ใครจะเก็บ
อุ้ยอุ้ย
ไหน คืออะไรไหน ต้องมาประกอบ
ขอบคุณมากครับ
เอาใหม่ทีดิไม่เห็นหน้าไหน ชอบไหม
ก็ชอบสิ แต่ดูเหมือนกับแผนซี
นะขอบคุณใหม่สิ
ขอบคุณมากมากครับ
ยกมือไหว้ยังไง
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณใคร
ขอบคุณใครก็ไม่รู้เลย ไม่ได้เห็นหน้าคนเอามา
ต้องบอกว่าพี่สุดหล่อ
ขอบคุณมากมากครับพี่คุณสุดหล่อหล่อ
หล่อหล่อหล่อกว่าชินชิวปะ
นี่ดูหล่อกว่า
เอานี้ เลิศมากเลยคำตอบเนี่ยอาจจะแกะไหมเดี๋ยวไปแกะชั้นบน
จะลองดูว่ามันเป็นแบบไหน
เฮ้ย แกะได้ปะ
พลาสติกเหรอ
มันต้องมาประกอบเองนี่หว่ามามีเห็นแล้วมันเลโก้อ่ะโอ้ย
อุ้ย
ใช่มันเขียนว่าเลโก้ตายแล้ว ใครจะประกอบวะ